ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับอาอยู่กันอีกครั้งนะครับกับ Dek Code Channel นะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วผมได้อธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Docker นะครับว่าคืออะไรนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการดาวน์โหลดและติดตั้ง Docker กันนะครับ เพื่อนๆเตรียมใจไว้เลยนะครับว่าการติดตั้ง Docker เนี่ยมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับผมคือเราก็เคยลงโปรแกรมอะไรมามาหลายๆตัวส่วนใหญ่ก็จะง่ายๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้มันจะมีขั้นตอนนิดนึงให้เพื่อนๆเตรียมใจไว้เลยนะครับผมจะเป็นยังไงงั้น เราลองไปดูกันนะครับ เอาละครับขั้นตอนแรกเรามาเช็คสเปคของคอมเราก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องมี Windows นะครับ Windows สิบ นะครับ Professional หรือเป็น Enterprise หรือเป็น Education นะครับ หรือเป็น Home นะครับ ซึ่งประเภทของ Windows ที่ลงนี่จะต้องเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ สามสิบสอง บิตใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆมีคอมที่ไม่ได้เก่าจัดๆนะนะ มันก็จะ หกสิบสี่ บิตหมดแล้วล่ะใช่ไหมแล้วก็มี แรม อย่างน้อยนะครับ อ่า สี่ จิกนะครับผม สี่ กิกะไบต์ครับผม แล้วเราก็จะมาทำการเปิด virtualization นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมว่าเราจะมาเปิด virtualization ยังไงนะครับผม ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องเปิดตัว virtualization ใน bios ของเราก่อนนะครับ เป็นไง ขั้นตอนแรกก็หนาวแล้วเห็นไหม <laughs> ซึ่งผมอธิบายไปแล้วว่า Docker เนี่ยมันคล้ายๆกับการใช้เครื่องเสมือนนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับให้เพื่อนๆ restart คอมพิวเตอร์นะครับของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เข้าไปใน bios นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับ หรือว่าบางบาง bios ก็จะเป็น เอฟ ห้า บางตัวก็จะเป็น เอฟ สอง แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ใหญ่จะเป็น เอฟ สิบสอง แหละ พอเรากดเข้าไปตึ๊ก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 เนี่ยนะมันจะเข้าไปใน bios ของเราก่อน ก่อนที่มันจะ ก่อนที่มันจะรันระบบปฏิบัติการของเรา หรือเข้ามาในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับผม นะครับผม เมื่อเข้าไปใน bios แล้วนะครับ หน้าตาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมจะไม่อธิบายละเอียดนะครับ ในเรื่องของ bios เพราะว่าแต่ละ bios มีหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ใช้คอม อ่า คือคอมมันมี bios หลายตัวใช่ไหมหลายประเภทหลายรุ่นใช่ไหมผมจะอธิบายคร่าวๆว่าให้เพื่อนๆเนี่ย อ่าเข้าไปที่โหมด Advanced นะครับ แล้วก็อ่านี่สำหรับ bios ที่เป็นของ Intel จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวใหม่ๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆให้เลือกดูที่มันจะเขียนว่า Intel Virtualization Technology นะครับ อย่างที่ผมแสดงนะครับ แล้วมันจะมันจะเขียนว่า disable นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น enable นะครับ หลังจากนั้นก็ save นะครับ Save bios แล้วก็ reboot ใหม่แค่เท่านั้นแหละครับผม ซึ่งอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ซึ่งเป็น bios ของอ่า Gigabyte นะครับ ซึ่งเขาจะไม่เขียนว่า virtualization อะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาจะเขียนว่า เอส วี เอ็ม mode โอ้โห ใครจะไปรู้ว่า เอส วี เอ็ม ผมใช้ตัวนี้นะ bios ผมหาตั้งนาน โอ้โห หากว่าจะเจอ เอ๊ะ มัน มันใช้ยังไง virtualization ที่ไหนได้ มันเขียนว่า เอส วี เอ็ม นะครับ อ่า เนี่ย มันจะปิดอยู่นะครับ แล้วก็กด แล้วก็เปิดมันนะครับ จาก disable เปลี่ยนเป็น enable นะครับ หลังจากนั้นก็ save นะครับ แล้วก็ reboot นะครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆยังยังคิดว่าไม่คุ้นดีนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น bios ตัวเก่าๆจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเพื่อนๆเห็นเห็นอันนี้อาจจะถึงบางอ้อเลย เอ๊ะกูจำได้สิบปีที่แล้วในห้องคอมเนี่ย เผลอเข้าไปเนี่ยไปเปลี่ยนโดนอาจารย์ด่าอะไรประมาณนั้นครับ <laughs> นี่แหละมันจะเป็นหน้าตาประมาณ มันจะอยู่ในโหมดของ Advanced นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ให้เลือกไอ้ตัว virtualization อะเทคโนโลยีหรืออะไรที่มันเขียนว่า virtualization หรือ เอส วี เอ็ม เนี่ย ให้เพื่อนๆเปิดมันซะนะครับผมเอาแค่ขั้นตอนนี้ก็เป็นไง ซึ้งกันแล้วใช่ไหมโอเค ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเข้า bios นะครับ นี่ครับเป็นโอกาสทองนะครับ ที่จะเข้าไปเล่นใน bios นะครับก็คือผมไม่รับผิดชอบอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆไปปรับอะไรผิดนะครับ ผมแค่ให้มาเปิด virtualization นะครับ ไม่ให้ไปทำอย่างอื่นไปทั่ว ไม่ใช่เป็นล็อกรหัสปงรหัสผ่านอะไรครับ แต่ถ้าเราเปิดแค่ตัวเนี้ยรับรอง safe นะครับผมอ่าโอเค ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับผมขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะมาดาวน์โหลดและติดตั้ง Linux kernel กันนะครับ ทำไมเราต้องดาวน์โหลดและติดตั้ง Linux kernel ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ก็คือว่า ภาชนะนะครับหรือ container นะครับเขาจะใช้ Linux kernel นะครับ ซึ่งเพื่อนๆยังไม่รู้ว่า Windows ไอ้ Windows สิบ เนี่ย มันมีระบบปฏิบัติการ Linux อยู่ในนั้นด้วยนะครับผม <laughs> ซึ่งซึ่งเราจะต้องดาวน์โหลดอัปเดตของมันนะครับ เพื่อใช้ในใน Docker นะครับ จริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องทำการอัปเดตนะครับ ถ้ามันเก่าไปมันจะมีข้อความข้อผิดพลาดมานะครับ ก็คือครับดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆไปที่ให้กดไปที่ลิงก์เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์นะครับให้กดไปที่ลิงก์เดี๋ยวผมเอาผมเอาลิงก์เนี่ยไปแปะไว้ที่ description กันกัน เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆอ่าเลือกไอ้ตรงที่กรอบแดงๆที่ผมวงไว้เนี่ยครับ กดซะนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยอ่า ดับเบิลคลิกนะครับนะดาวน์โหลดเสร็จนะครับดับเบิลคลิกแล้วกดติดตั้งครับ มันมีอะไรแล้วก็โอเคโอเคโอเค แล้วก็เสร็จการติดตั้งเหมือนการลงโปรแกรมทั่วไปธรรมดานะครับผม ง่ายไหมโอเค เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองโอเค ขั้นตอนที่สามเราจะมาติดตั้ง Docker กันจริงๆละโอเคโอเค ขั้นตอนที่สามนะครับ สำหรับ Windows สิบ นะครับ Professional นะครับ Enterprise และ Education นะครับ อันใดอันหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนมี Pro Enterprise Education ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปแปะไว้เช่นเคยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆก็หรือเพื่อนๆจะพิมพ์เข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์เลยก็ได้นะครับผม อ่า แล้วก็หลังจากนั้นก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆก็ อ่าทำการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งณที่นี้จะเป็น Windows นะครับ ที่เราจะดาวน์โหลดกันนะครับผม อ่า ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็ครับผม อ่า ง่ายไหมโอเค อ่า แล้วก็ สำหรับนะครับสำหรับ สำหรับอ่า เพื่อนๆที่มี อ่าคอมที่แบบมี Windows สิบ Home นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมี Home เพื่อนๆอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไมมัน Pro ทำไมมัน Enterprise ทำไมมัน Home แม่งดูข้างนอกก็เหมือนกันหมดใช่ครับ ข้างนอกมันเหมือนกันครับ แต่ข้างในเนี่ยเห็นไหมมันจะแยกกันแล้วว่าคนที่เขาเป็นนักพัฒนาเนี่ยสำหรับ Professional เนี่ยเขาจะมี ลูกเล่นมากมายนะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นอยู่ข้างในนั้น ซึ่งเขาใช้เนี่ยทำไอ้ของพวกนี้เนี่ยนะครับผม ซึ่งสำหรับ อ่า Windows สิบ Home นะครับ ให้เข้าไปในลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ใช้คนละลิงก์กันนะครับผม เป็นไง ยุ่งยากไหม ยุ่งยากพอสมควรนะ โอเค นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปเนี่ยกดตัวนี้นะครับ เราก็จะดาวน์โหลดมาแล้วก็ กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ อ่า ซึ่ง ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะเป็น Windows เวอร์ชันไหน เมื่อดาวน์โหลด Docker มาแล้วก็กดติดตั้งนะครับ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เขาให้มานะครับผม อย่างยกตัวอย่างของผมจะเป็น Docker Desktop นะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆก็จะน่าจะมีเวอร์ชันประมาณ สามจุดหนึ่ง ขึ้นนั่นแหละตอนนี้นะ อ่า แล้วมันจะให้ทิกเนี่ยสามเช็คเนี่ย เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับ มันเช็คของมันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง อ่า ผมจะอธิบายคร่าวๆคือขั้นแรกเขาจะ enable นะครับ เขาจะเปิด Hypervisor นะครับ จะเป็น จะเป็น อ่า จะเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับของ Windows นะครับ ซึ่งเราจะใช้กับ Docker Container นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเขาจะ อ่า เขาจะลง อ่า เขาจะลงไฟล์ต่างๆนะครับ ที่จะต้องใช้กับ Linux kernel นะครับผม หลังจากนั้นเขาก็จะเอา ไอคอนของเราเนี่ยไปแปะไว้ อ่า ข้างหน้าเดสก์ท็อปของเราเอง ก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคไปแล้วนะครับ มันจะใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดอะไรต่างๆ เพื่อนๆอาจจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการติดตั้งนะครับผม ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ผมว่าประมาณ ห้า นาทีนะ แล้วแต่รุ่นเก่าๆก็ไม่ถึงนะครับ ไฟล์ก็ประมาณครึ่งจิกนะครับ ที่ดาวน์โหลดมา โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ Docker ก็จะรันของเขาเองนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ถ้าเพื่อนๆถึงจุดเนี้ยเสร็จสมบูรณ์ละ โอเค โอเคปะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเนี่ยก็จะมีไอคอนอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับผม แล้วถ้า Docker ไม่รัน เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อเพื่อเปิด Docker นั่นเอง เมื่อ Docker run เนี่ยเขาใน taskbar นะครับ ในเป็น background นะครับ เขาก็จะมีไอคอนของ Docker นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า Docker เนี่ยกำลังรันอยู่นะครับ ซึ่งโดยอัตโนมัติแล้ว Docker จะไม่รันในขณะที่เครื่องเปิดนะครับผม เราจะต้องกดกด ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อเปิดขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งแล้วแต่เวอร์ชัน เวอร์ชันเก่าๆนี่รู้สึกว่าเขาจะรันเลยนะครับ แต่เวอร์ชันใหม่ๆนี่รู้สึกเขาจะไม่รันนะครับ เพราะมันก็มันก็ใช้ ซี พี ยู กับ แรมพอสมควรนะครับผม เอาละครับ ปัญหาการติดตั้ง ซึ่งถ้าเพื่อนๆตามผมมาโดยถูกต้องเนี่ย เพื่อนๆจะไม่มีปัญหาการติดตั้งนะครับ เพราะถ้าตามมาถูกเนี่ย มันจะไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีนะครับ หลังไมค์หลังไมค์ได้นะครับ บอกว่า เฮ้ยมันมีปัญหาอย่างเงี้ย จะแก้ยังไง เดี๋ยวผมจะอาจจะตอบไปในอ่าในในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมปัญหาการติดตั้งนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเพื่อนเปิด Docker ขึ้นมาเจออย่างนี้ก่อนเลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะอ่าซึ่งประมาณนี้นะครับ หมายความว่าเพื่อนๆยังไม่เปิด bios นั่นเองนะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆไปดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องเปิด bios แล้ว save ก่อนนะครับ แล้วก็ reboot นะครับ reboot หรือ restart คอมพิวเตอร์นะครับอ่า error นี้นะครับ หรือข้อผิดพลาดนี้นะครับ ก็จะหายไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเจออย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ทำแบบนั้นนะครับผม อันที่สองก็คือถ้าเพื่อนๆเจออย่างเงี้ยนะครับ ดับเบิลยู เอส แอล ทู installation is incomplete นี่หมายความว่าไอ้ที่ผมให้ดาวน์โหลดไอ้ Linux kernel นะครับ เพื่อนๆยังไม่ได้ลงนั่นเอง ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเจอนี้ก็ลงตัวนั้น หรือเพื่อนๆจะกดเข้าไปในลิงก์ครับก็อันเดียวกันนะครับ ลิงก์อันนี้แล้วก็ต่อต่อไป แต่นี่ผมอ่า copy ลิงก์มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าแล้วถ้าเพื่อนๆลงตัวนี้เสร็จก็ให้ restart นะครับ restart Docker หรือ restart คอมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจถ้า restart Docker มันยังไม่ work ก็ restart คอมเลยก็แล้วกันครับ แล้วก็ลองเปิด Docker อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาแล้วครับผมอ่าเท่านี้แหละครับ ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ <laughs> ในการเสร็จพิธีในการติดตั้งนะครับ Docker นะครับผมคือมันไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ ผมถือว่า ยากถึงค่อนผมว่าค่อนข้างยากเลยแหละนะมันมีลูกเล่นที่เราจะต้องไปเช็คอีกแต่นี้ผมไม่เข้าไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมรวบรวบมาเนี่ยใช้เวลานะครับรวบรวบมาอะไรที่มันจะเป็นปัญหาที่มันจะทำให้การติดตั้งง่ายๆเนี่ยเออผมก็เอามารวมไว้ในสไลด์เดียวนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด ติดตามนะครับกดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์กดไปเถอะนั่นแหละ กดรูดนะครับ แล้วก็เอาไว้ พบกันนะครับในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ